สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ สวัสดีนักสะสมทั้งมือเก่าและมือใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะนำเหรียญ10 บาทนะครับเหรียญ10 บาททั้ง 3 เหรียญเนี่ยก็คือเป็นเหรียญ10 บาทที่อยู่ในจำนวนการผลิตที่ ผลิตน้อยหายากนะครับ ติดอยู่ในอันดับ top 10 ทั้ง 3 เหรียญนะครับ ติดอันดับ top 10 ทั้ง 3 เหรียญนะครับ36 3 36 40 แล้วก็54นะครับเป็นเหรียญที่อยู่ในอันดับ top 10 ทั้ง 3 เหรียญนะครับ ส่วนเหรียญไหนอยู่อันดับไหนจำนวนการผลิตเท่าไหร่เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับนะเหรียญแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็มาให้ชมกันนะครับ ก็มาให้ชมกันแล้วก็มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ว่าเหรียญไหนเป็นยังไงหน้าตายังไงจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับเหรียญ10 บาทนะครับเหรียญ10 บาทเป็นเหรียญ10 บาทสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านหน้าก็เป็นรูปพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับขอบก็เป็นขอบเฟืองสลับเรียบนะครับ ขอบเป็นขอบเฟืองสลับเรียบนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นพระปรางวัดอรุณนะครับ พระปรางวัดอรุณนะครับ เหรียญจำนวนนะเหรียญ10 บาทรัชกาลที่ 9 นะครับ ต้องสังเกตดีๆครับ บางท่านก็จะเจอเหรียญที่เนื้อเกินหรือว่าปั๊มผิดปั๊มอะไรเงี้ยนะครับ มันจะมีให้ดูเยอะแยะนะครับสะสมกันในปีพศที่เราต้องการแล้ว ก็สังเกตจุดแตกต่างหรือจุด บกพร่องหรือจุดปั๊มผิด มาเป็นเหรียญผิดได้ก็มีราคานะครับก็มีราคาเหมือนกันนะครับ สำหรับปีพศ 2536 รัชกาลที่ 9 แล้วก็เป็นเหรียญรุ่นนี้ก็เป็นเหรียญพระเศียรเล็กนะครับ เราเรียกกันเหรียญพระเศียรเล็กนะครับเหรียญพระเศียรเล็กก็จะมีตั้งแต่ปีพศ 2531 ไปจนถึงปีพศ 2551 เหมือนกับเหรียญ5 บาทนะครับเหรียญ5 บาท แล้วก็ปีพศ 2551 อีกเช่นเดียวกัน ก็จะมาเปลี่ยนพระเศียรจากพระเศียรเล็กเป็นพระเศียรใหญ่อย่างนี้ครับพระเศียรใหญ่อย่างนี้นะครับนี่ครับก็จะมีตั้งแต่ปีพศ 2551 ยันปีพศ 2560 ของจำนวนการผลิต เหรียญรัชกาลที่ 9 นะครับ สำหรับเหรียญปีพศ 2551 จะมีทั้งพระเศียรเล็กและพระเศียรใหญ่นะครับ อันนี้ต้องมาศึกษากันดูอีกทีนะครับแล้วมีคลิปให้ดูภายหลังนะครับ สำหรับเหรียญนี้วันนี้ก็เราจะมาชมกัน 3 เหรียญก่อนนะครับ3 เหรียญ3 เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญที่อยู่ในอันดับ10 top 10 นะครับติด top 10 ทั้ง 3 เหรียญนะครับ เหรียญแรกเรามาชมกันว่าเหรียญอะไรนะครับเหรียญแรกเป็นเหรียญ10 บาท ด้านหลังเป็นพระปรางวัดอรุณอย่างที่บอกนะครับ แล้วก็เป็นปีพศ 2536 นะครับ ปีพศ 2536 เนี่ยนะครับ เป็นเหรียญ อันดับ 10 นะครับ อันดับ 10 ติดอันดับ 10 ในการจำนวนการผลิตที่ผลิตมากหาผลิตน้อยหายากนะครับ ติดอยู่อันดับ 10 ที่ เขาจัดอันดับไว้ให้จัดอันดับไว้ให้ในสมาคมจัดอันดับไว้ในอันดับ 10 อันดับ 9 อันดับ 8 อันดับ 7 อันดับ 5 4 3 2 1 ไปนะครับแล้วค่อยๆมาศึกษาด้วยกันนะครับ ส่วนอันดับ 10 ปีพศ 2536 เนี่ยจำนวนการผลิตก็อยู่ที่ประมาณ 10 ล้านนะครับ 10,556,000 เหรียญนะครับ 10,556,000 เหรียญสำหรับปีพศ 2536 นะครับจัดอยู่ในอันดับ 10 นะครับจัดอยู่ในอันดับ 10 ถ้าเป็นเหรียญใหม่เลยไม่ผ่านการใช้งานเลยสำหรับปีพ.ศ. 2536 เนี่ย ก็อยู่ที่ราคาประมาณ200 บาทนะครับ200 บาท เป็นเหรียญใหม่นะครับเหรียญใหม่ไม่ผ่านการใช้งานนะไม่ใช่เหรียญผ่านการใช้งานแล้วมาล้างไม่ใช่นะครับเหรียญใหม่คือเหรียญ UNC ไม่ผ่านการใช้งานเลย จะอยู่ในราคาที่200ราคากลางๆนะครับส่วน จะมากหรือน้อยก็ดูที่สภาพเหรียญอีกทีแล้วก็ การตกลงกันระหว่างผู้ซื้อผู้ขายเรื่องมักจะย้ำอย่างนี้ตลอดเวลาว่าตกลงกันระหว่างผู้ซื้อผู้ขายนะครับการซื้อขายตกลงกันระหว่างผู้ซื้อผู้ขายเท่านั้นนะครับไม่มีการว่าตายตัวยังไงราคาไม่ตายตัวนะครับราคาหน้าเหรียญคือ10 บาทปกติอยู่แล้วแต่ราคาที่นักสะสมก็เล่นหากันนะมันอยู่ที่การตกลงกันระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายนะครับสำหรับปีพ.ศ. 2536 นี้ก็อยู่อันดับที่10นะครับอันดับที่10ของ จำนวนผลิตน้อยหายากนะครับ10,556,000 เหรียญนะครับอันดับที่10นะครับปีพ.ศ. 2536 นะครับ เหรียญต่อมาเรามาชมเหรียญนี้ครับเหรียญนี้ครับเหรียญนี้ก็เป็นปีพ.ศ. 2540 นะครับ เป็นปีพ.ศ. 2540 นะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2540 นะครับก็ด้านหน้าก็เป็น พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเช่นเดียวกันนะครับส่วนด้านหลังก็เป็นพระปรางวัดอรุณเช่นเดียวกันเหรียญนี้ก็ไม่มีผิดแปลกอะไรครับไม่มีการปั๊มผิดหรือว่าเหรียญเนื้อเกินอะไรนะครับก็เป็นอยู่ที่อันดับ ที่9นะครับอันดับที่9ของเหรียญผลิตน้อยหายากนะครับเมื่อกี้อันดับ10แล้วอันนี้คืออันดับที่9นะครับ ปีพ.ศ. 2540 นะครับอันดับที่9นะครับ สำหรับอันดับที่9นี้จำนวนการผลิตก็อยู่ที่9ล้านนะครับ9ล้านนะครับเป็นเลขตัวเดียวนะครับเมื่อกี้10ล้านนะนี่9ล้านนะ9,310,600 เหรียญนะครับ9,310,600 เหรียญนะครับสำหรับปีพ.ศ. 2540 นะครับ สำหรับนักสะสมท่านใดที่อยากจะสะสมนะครับก็ลองหาสะสมได้นะครับทั้งเหรียญใหม่เหรียญเก่านะครับแต่เหรียญใหม่ๆที่ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ เขาขายกันอยู่ที่ราคา ประมาณ150 บาทนะครับสำหรับปีพ.ศ. 2540 นะครับ เป็นผลิตน้อยกว่านะครับแต่ราคาถูกกว่าเหรียญเมื่อสักครู่นี้นะครับเมื่อสักครู่นี้ปี36ก็อยู่ที่200อันนี้ปี40นะครับอยู่ที่150 บาทนะครับจำนวนการผลิตก็ที่บอกนะครับ9ล้านกับ310,600 เหรียญนะครับอยู่ที่อันดับที่8อันดับที่9นะครับโทษทีนะอันดับที่9ของอันดับ10 top 10 อยู่ที่9นะครับจำนวนการผลิตก็ไม่เยอะนะครับไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยนะครับแล้วก็ราคาก็ ซื้อขายกันอยู่ที่ ขั้นต้นก็อยู่150 บาทนะครับ150 บาทสำหรับเหรียญใหม่ๆนะครับเหรียญใหม่ๆนะครับเหรียญมือ2หรือเหรียญผ่านการใช้งานอย่างนี้แล้วยังไม่มีราคานะครับราคาก็อยู่ที่20 บาทประมาณนั้นนะครับ10 บาท20 บาทนะครับ เราต้องมีเยอะๆครับมีเป็นร้อยๆเหรียญเราถึงจะค่ากำไรในการขายถ้าเรามี10 บาท2เหรียญ3เหรียญ3เหรียญมันไม่คุ้มนะครับในการขายเพราะค่าจัดส่งก็หมดแล้วนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญอันดับที่9นะครับมาต่อกันครับมาต่อกันที่เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปนะครับก็เป็นเหรียญที่ อันดับที่8นะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับเมื่อสักครู่เป็นเหรียญพระเศียรเล็กนะครับเห็นไหมครับ นะครับ อันนี้เป็นเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับเหรียญพระเศียรใหญ่เหรียญพระเศียรใหญ่ก็ แตกต่างตรงที่ตรงพระเศียรใหญ่อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ตัวหนังสืออาจจะ เล็กกว่าบางกว่านะครับ รูปแบบเหรียญจะไม่เหมือนกันนะจะไม่มีขอบนะครับจะไม่มีขอบที่ตัวระหว่างทองเหลืองกับนิกเกิลนะครับยังไม่เหมือนกันครับ อันนี้จะมีขอบเห็นไหมครับ จะมีขอบนะฮะเห็นไหมฮะแต่อันนี้จะไม่มีขอบเห็นไหมครับไม่มีขอบนะครับสำหรับปีพศ 2554 เนี่ยนะครับพศ 2554 เนี่ย จัดอยู่ในอันดับที่ 8 นะครับ อันดับที่ 8 ของเหรียญผลิตน้อยหายาก อันดับที่ 8 นะครับ อันดับที่ 8 ที่ทางสมาคมเขาจัดอันดับไว้ให้นะครับ ก็จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ เลขกลมๆเลยครับ3ล้านเหรียญนะครับ ประมาณ 3 ล้านเหรียญถ้วนๆนะครับสำหรับปีพศ 2554 นะครับ ปีพศ 2554 เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นเหรียญใหม่ๆเลยนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ เหรียญเอี่ยมๆไม่ผ่านการใช้งานเลยราคาก็สูงนะครับ อยู่ที่ประมาณ 200 กว่าบาทนะครับ 290 บาทโดยประมาณ 290 บาทถึง 300 บาทนะครับอย่างที่บอกนะครับ ทุกครั้งนะครับว่าแต่ย้ำทุกครั้งว่าราคาจะขึ้นจะลงอยู่ที่สภาพเหรียญแล้วก็ ความพึงพอใจระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ราคากลางๆก็อยู่ที่ประมาณ 290 จะได้มากได้น้อยก็อยู่ที่สภาพเหรียญแล้วก็การตกลงกันระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายเท่านั้นนะครับสำหรับปีพศ 2554 เนี่ยอันดับที่8นะครับอันดับที่8จำนวนการผลิตก็ 3 ล้านเหรียญถ้วนๆนะครับ 3 ล้านเหรียญถ้วนๆนะครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆนักสะสม มือใหม่ๆ ชมกันนะครับ แล้วก็ได้รู้กันว่าเหรียญไหนพศไหนผลิตเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญ10 บาท รัชกาลที่ 9เป็นเหรียญรูปแบบพระเศียรใหญ่นะครับ แตกต่างกันเมื่อสองเหรียญเมื่อสักครู่นี้คือเป็นพระเศียรเล็กทั้งคู่นะครับ อันนี้เป็นพระเศียรใหญ่ครับ อย่างที่บอกไว้ตั้งต้นแล้วคือพระเศียรใหญ่ก็เริ่มจากปี 51 ถึงปี 60 พระเศียรเล็กก็ต้องเริ่มจากปี 31 ถึงปี 51 นะครับ ปี 51 จะมี 2 รุ่นเลยในปีเดียวกันคือพระเศียรเล็กและพระเศียรใหญ่ปนๆกันไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้3คลิป3เหรียญนี้ก็ฝากไว้กับเพื่อนๆนะครับว่า ราคายังไงหน้าตายังไงใครยังหาสะสมอยู่ยังหาได้อยู่นะครับ หรือว่าใครที่ชอบสะสมเหรียญเก่าๆนะครับเหรียญมือผ่านการใช้งานยังมีนะครับบางที่เขายังขายอยู่บางเว็บยังขายอยู่นะครับแต่เหรียญใหม่ๆไม่ผ่านการใช้งานยังหายากอยู่นะครับหายากอยู่นะครับ ฝากไว้3เหรียญนะครับ3เหรียญอันดับ10อันดับ9และอันดับ8นะครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้ขอขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมและมาให้กำลังใจกับการชมเหรียญในวันนี้นะครับพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะครับแล้วก็เหรียญต่อไปจะมาให้ชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ